โบราณว่าไว้ แปดท่านอนต้องห้าม คนกากบาทกลางฝ่ามือ ระวังจะเป็นลางร้าย นอนท่าไหนจะไม่ตายโหง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ โบราณว่าไว้ แปดท่านอนต้องห้าม คนกากบาทกลางฝ่ามือ ระวังจะเป็นรางร้าย นอนท่าไหนจะตายโหง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านคะ โดยตามความเชื่อโบราณนั้น มีการกล่าวไว้ว่า ถ้านอนแบบไหนที่ไม่ควรนอน และควรนอน เพราะจะทำให้เกิดเรื่องร้าย เนื่องด้วยคนสมัยโบราณ มีความเชื่ออยู่หลายสิ่งหลายอย่าง ที่คนสมัยก่อนยึดถือกัน โดยเฉพาะคนกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องของท่านอนที่คนโบราณบอกไว้ เวลานอนห้ามเอามือประสานกัน รองหัว ไม่งั้นจะตายโหง ดังนั้นเรามาดูกันว่าท่านอนต่างๆของคนกากบาทกลางฝ่ามือ ตามความเชื่อของคนโบราณนั้น มีกี่ข้อและมีอะไรบ้าง หนึ่ง คนกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามนอนหงาย ฟ้าจะผ่า ที่ห้ามนอนหงาย เพราะเกรงว่าคนนอนไม่ระมัดระวัง เพราะคนนอนหลับจะไม่รู้สึกตัว ไม่รู้ถึงความงาม ไม่งามของตนเอง ขณะที่หลับสนิท คนนอนหลับสนิทจึงไม่ต่างไปจากคนนอนตาย บางคนนอนอ้าปาก น้ำลายไหล หลับตาไม่สนิท นอนผ้าเปิด คิดดูว่าถ้าเป็นผู้หญิงสมัยก่อน ใส่ผ้าถุงนอนหงาย แล้วเปิดพัดลม อะไรมันจะเกิดขึ้น คนนอนข้างๆคงไม่เป็นอันหลับอันนอนกันแน่ เพราะการนอนแบบนี้มีลุ้น ถ้าเคยอ่านพุทธประวัติจะเห็นว่าจากท่านอนนี้มีผลให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราต้องปลง จนถึงออกบวชมาแล้ว และการที่ว่านอนหงายแล้วฟ้าผ่า ก็เพื่อให้เด็กๆกลัวไม่กล้านอนหงาย เปลี่ยนเป็นนอนตะแคง ซึ่งผิดจากหลักการแพทย์ปัจจุบันที่แนะนำให้นอนหงาย เพราะเป็นท่านอนอิสระไม่ทับเส้นสาย ทำให้นอนหลับสบาย และต้องไม่หนุนหมอนสูง ถ้าใครนอนราบกับพื้น โดยไม่ต้องใช้หมอน จะทำให้ไม่แก่เร็ว เพราะผิวหน้าและลำคอจะไม่หย่อน เหมือนนอนตะแคงข้างใดข้างหนึ่ง แต่ถ้าตามหลักความจริง ถ้านอนให้สบายคือ นอนตะแคงขวา และนอนกอดหมอนข้าง ท่านี้เป็นท่าที่นอนสบายและหลับสนิท และไม่ดูน่าเกลียดเหมือนนอนหงาย เพราะดูแล้วไม่งามตา สอง คนกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามนอนคว่ำ ใจดำ การนอนคว่ำทำให้เราไม่เห็นหน้าใคร และใครก็ไม่เห็นหน้าเรา ถึงเห็นก็เห็นไม่ถนัด ทำให้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เหมือนกับไม่สนใจใคร เป็นการตัดขาดจากโลกภายนอก แต่จริงๆแล้วการนอนคว่ำไม่ดีตรงที่ว่าผู้ใหญ่มีน้ำหนักตัวมาก อายุมาก เส้นเอ็นก็ยึด ถ้านอนคว่ำจะทำให้นอนไม่สบาย หลับไม่สนิท จะตื่นมาด้วยความไม่สดชื่น ปวดเมื่อยตามตัว คอเคล็ด ปวดแขนเพราะนอนทับ หรือนอนหันหน้าไปทางทิศใด ทางใดทางหนึ่งโดยตลอด ไม่มีการพลิกตัว แต่ถ้านอนคว่ำนี้จะใช้ดีกับเด็กทารก เพราะจะนอนหลับสนิท หัวก็จะทุยสวย ไม่บี้แบน เหมือนเด็กที่นอนหงาย เด็กนอนคว่ำจะไม่ผวา และนอนนาน คนไทยที่ชื่อว่าเป็นคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่พอบอกว่าคนนี้เป็นคนใจดำ จะแทงใจคนที่ถูกว่า รู้สึกว่าเป็นคนไม่น่าคบ พอหันมานอนคว่ำเลยบอกว่าถ้านอนคว่ำเป็นคนใจดำ ทำให้ไม่กล้านอน สาม คนกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามนอนไขว่ห้าง กระดิกขา วาสนาไม่ดี คนบางคนเวลานอนหรือเอนหลัง เวลาบ่ายๆ หรือว่าเวลาว่างชอบนอนเอกเขนก คือนอนไขว่ห้าง แล้วตาก็มองเพดาน เท้าก็กระดิก เป็นอาการที่สบายกายสบายใจ ผู้นอนจะปลดปล่อยอารมณ์เต็มที่ อาจจะฮัมเพลง แล้วกระดิกเท้าให้เข้าจังหวะ ถ้าเผลอหลับไปก็จะเป็นท่านอนที่ไม่ค่อยสุภาพ หรือถ้าไม่หลับมีใครมาพบเห็นว่ากระดิกเท้าอยู่ ก็ทำให้ดูไม่งามตา ทุกคนเมื่อเกิดมาแล้ว ก็อยากมีชีวิตที่สุขสบาย สมบูรณ์ในชีวิต แต่ถ้ามีคนมาทักว่า นอนแล้วกระดิกขาดี เธอจะมีวาสนาไม่ดี ไม่รุ่งเรืองในชีวิต จะต้องลำบากนะ ก็จะทำให้คนกลัว ไม่กล้าทำกริยาแบบนี้ สี่ คนกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามนอนเสมอ หรือสูงกว่าผู้ใหญ่ จะเป็นบาปในการดำเนินชีวิตในสมัยก่อน เด็กจะต้องเคารพนบนอบผู้ใหญ่ จะทำตัวตีเสมอ ปากกล้าเถียงผู้ใหญ่ไม่ได้เด็ดขาด เขาก็จะปลูกฝังแม้กระทั่งท่านอนให้เด็กนอนต่ำกว่าผู้ใหญ่ ซึ่งก็เป็นการดี เพราะถ้านอนไปดึกๆแล้วก็ดิ้นก็คงไปเตลิดออกไปนอกมุ้ง เพราะเมื่อก่อนเขาไม่มีมุ้งลวดเหมือนปัจจุบัน แต่ถ้าเด็กนอนสูงกว่าผู้ใหญ่ก็จะไม่ดีตรงที่ว่าถ้าเขานอนดิ้น เอามือเอาเท้าไปฟาดหน้าฟาดหัวผู้ใหญ่ ถ้าฟาดแรงจนเจ็บ ก็จะทำให้เกิดอาการโมโห ทำให้นอนหลับไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ห้า คนกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามนอนหลับ เอาขาพาดหน้าต่าง ผีเย้าผีเรือนจะชัง คนบางคนเคยเห็นตัวจริงๆ เวลานอนจะต้องกอดหรือต้องเกย ต้องปีนไปอะไรสักอย่าง ไม่งั้นนอนไม่หลับ จนคนอื่นทนไม่ได้ ขอแยกห้องนอน เพราะว่ารำคาญ คือในสมัยก่อนนั้น ขอบประตูหน้าต่างจะต่ำๆ พอนอนหงาย หนุนหมอนได้ที่ ก็เอาเท้าพาดปั๊บ ลงล็อกพอดี ใครเดินผ่านก็มองเข้ามา แทนที่จะเห็นหน้าเจ้าของบ้านโผล่หน้าต่าง ก็กลายเป็นเห็นเท้า แล้วใครล่ะ จะอยากมอง เพราะคนในบ้านนอนทุเรศเหลือเกิน จะเตือนก็คงบ่อย จนเมื่อยปาก เลยเอาผีสางมาช่วยซะหน่อย ใครๆก็ไม่อยากให้ใครเกลียด อยากเป็นที่รักและสุดที่รักของกันด้วย ดังนั้นแม้แต่ผีก็ยังไม่อยากให้เกลียด ก็ทำให้เลิกนอนท่านี้ได้ง่ายๆ หก คนกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านอนเอามือประสานกันรองหัว จะตายโหง การนอนท่านี้ผู้นอนต้องนอนหงาย ก็เป็นท่านอนที่ไม่ค่อยสวยงามนัก ในสายตาของผู้ใหญ่แล้ว ท่านอนเอามือประสานกันรองหัว แทนที่จะใช้หมอนหนุนให้เรียบร้อย ส่อถึงนิสัยของผู้นอนว่าเกลียดค้าน จะหาหมอนมาหนุนก็ขี้เกียจ แล้วก็เอามือมาประสานรองหัวนอนแบบนี้ จะทำให้นอนหลับ ทับเส้นสาย พอตื่นมาก็จะมีอาการชา ปวดตามกระดูก ปวดตามข้อ ทำให้นอนได้ไม่นาน ต้องเปลี่ยนท่านอน นอนหลับไม่สนิท เป็นท่านอนที่เด็กๆไม่ควรเห็น และนอนตาม เจ็ด คนกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามนอนขวางประตู ขวางกระดาน จะเป็นคนขวางโรค คนไทยสมัยก่อน พื้นบ้านจะเป็นไม้กระดาน แผ่นใหญ่ๆ ไม่เหมือนในปัจจุบันนี้ พอเวลานอนจะถูให้สะอาด แล้วก็นอนได้เลย แต่ผู้ใหญ่จะบอกให้นอนตามความยาวของแผ่นกระดาน ไม่ให้นอนขวางแผ่นกระดาน และถ้าหากใครนอนแบบนี้ จะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขวางโลก นอนไม่เหมือนชาวบ้านเขา การนอนแบบนี้ถ้ากระดานไม่เรียบ มีร่องมีรู จะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว และตามร่องกระดานก็จะมีฝุ่นผงที่ไปคาอยู่ ทำให้บรรดาสัตว์เล็กๆ เช่น ไร เลือด ไปอาศัยอยู่ ถ้าใครนอนมันก็จะขึ้นมากัดได้ และที่สำคัญการนอนตามกระดาน ทำให้ดูไม่ขัดในตาของผู้พบเห็น จริงๆแล้วเป็นการฝึกความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่า แปด คนกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามนอน กอดอกเป็นรางร้าย การห้ามนอนท่านี้ คงจะสืบเนื่องมาจากการไปงานศพมาแน่ๆ เพราะว่าตามชนบทการจัดพิธีศพเป็นเรื่องธรรมดา ไม่น่ารังเกียจ ใครๆก็เข้าไปดูได้ ตั้งแต่อาบน้ำศพ มัดตาสัง และเปิดให้ดูหน้าครั้งสุดท้ายก่อนเผา และการนอนกอดอก หรือเอามือประสานไว้บนอกนี้ ก็เหมือนท่านอนของคนตาย แล้วมัดตาสังไว้ เมื่อเป็นท่านอนที่ไม่ค่อยโสภา จึงห้ามนอน โดยให้หันไปนอนตะแคง หรือนอนกอดหมอนข้างแทน และทุกๆกฎข้อห้ามในบทความนี้ ล้วนเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ